คำเหมน็นกำลังเดือดร้อนกับนโยบาย450บาทและผู้นำทั้ง3ชาตินะครับโดยเฉพาะฝั่งพม,ม่าก็เห็นชัดเจนฮะว่าทางพิธานั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อพางพม,มา่าในขณะที่หุนเซนก็เหมือนกันฮะถ้าขึ้นค่าแรง450บาทนะฮะกัมพูชาก็จะได้รับผลกระทบทำให้2ประเทศนี้มีปัญหาและท้าพิธาขึ้นมาหนีม่พ้นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาไทย กับพม่าเกิดขึ้นแน่นอนสวัสดีครับมาพบกับผมเทสักจิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีฮกนิวส ok นะครับทางสำนักข่าววีฮกนิว ok ก็มีทวิตเตอร์เฟซบุ๊กทิกต็อกนะฮะแล้วก็ YouTube แล้วก็เว็บไซต์นะฮะซึ่งก็มีทุกแอปพลิเคชันนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศรอบนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วยหลังจากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในายกบมตรีสิ่งที่ตามมาก็คือว่าท่าทีของพมา่าและก็เขมรไม่ค่อยจะดีเท่าไหรนะ่นักเริ่มต้นนะครับราคาดับมันของซาอุดิอาระเบียนะฮะจะลดผลิตเพิ่มนะครับพุ้นสหรัฐอเมริกาปรับลดทองคำนั้นก็ปิดบวก ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับหลังจากซาอุดิอาระเบียรประกาศจะลดกำลังการผลิตเพิ่มอีก1ล้านบารเรนต่อวันนะครับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาเป็นต้นไปรับมือเศรษฐกิจโลกซบเซาส่วนบรสตรีตนะครับปรับลดนองคำปิดบวกนะครับจับตาว่าเฟดจะหยุดปรับขึ้นอัตราดอกเบีย้ยหรือไม่นะครับถ้ามีการขึ้น ราคาน้ํามันของซาอุดิอาระเบียแบบนี้นะครับแน่นอนฮะปัญหาของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปจะหนักเลยทีเดียวฮะเป็นเจตนาที่เฟดนะฮะจะต้องขึ้นอัตราดอกเบีย้ยเพิมเ่มเติมแน่นอนนะครับในขณะที่กลุ่มโอเปกซึ่งรวมทั้งซาอุดิอาระเบียและรัสเซียฮะเป็นกลุ่มโอเปกพลัสตัดสินใจที่จะลดกําลังการผลิตแบบนี้ราคาน้ํามันโลกพุ่งแน่นอนนะครับในขณะที่เตือนโลกจะหายันะนะครับหากจีนเปิดสงครามกับสหรัฐอเมริกา หลังเรือรบสองชาติบิดปะทะกันในช่องแคบไต้หวันพลเอกหลีฉางฟูนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของจีนบอกกับที่ประชุมสมมิติด้านความมั่นคงเอเชียนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนจะกลายเป็นหายนะที่ไม่อาจจะรับได้แต่เน้นย้ำว่าประเทศของเขาจะหาทางเจรจาสกัดการ,รเผชิญหน้า หลังจากเกิดกรณีเรือรบทั้งสองชาติเกือบชนกันในช่องแคบไต้หวัน,นในขณะที่จีนทําการซ้อมรบอยู่สหรัฐอเมริกาและก็แคนาดาก็ไปทําการราตะเวนบริเวณงกล่าวเข้าไปกดดันในฝั่งของจีนในขณะที่เซเลนสกี้ยกย่องทหารอ้างรุกคืบใกล้ถูกรัสเซียสกัดการโจมตีประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้ของยูเครนออกมา เชิดชูทหารของเขาต่อกรณีที่มีการกล่าวอ้างรุกคืบใกล้บักมุดเมืองที่ถูกทำลายล้างแม้อีกด้านหนึ่งรสัสเซียประกาศว่าสามารถขับไล่และสร้างความเสียหายหนักให้แก่การรุกโจมตีขนาดใหญ่ของกองกําลังของยูเครนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องของเขื่อนโควาคคอฟกา ในยูเครนถูกระเบิดพังนะครับมวลน้ำไหลทะลักท่วมชุมชนยูเครนขอโทษฝีมือรัสเซียเขื่อนขนาดใหญ่ที่สร้างในยุคสหภาพโซเวียตทางตอนใต้ของยูเครนนะครับถูกระเบิดพังเสียหายส่งผลทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าไปใ,ในพื้นที่เขตสงกรามขณะที่ยูเครนและรัสเซียต่างออกมากล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน ว่าเป็นตัวการระเบิดเขื่อนนะครับคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียให้เห็นการระเบิดอย่างรุนแรงนะฮะเกิดขึ้นรอบๆเขื่อนโนวาคาคอฟกานะครับในภูมิภาคเคียซอนรวมถึงมวลน,น้ำที่ไหลทลักบริเวณจุดที่เขื่อนพังโดยมีผู้คนยืนมองด้วยความช็อกและบางคำก็สะบัดคำด่าออกมาอย่างคับแค้น แม่น้ำนี้ก็มีความสูงประมาณ30เมตรยาวประมาณ3.2กิโลเมตรแห่งนี้ถูกสร้างเมื่อปี1956โดยเป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้านะครับน้ำหลังคาคอฟกาและยังกั้นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของประชาชนในคข้าสมุดรครเมียรวมถึงโรงไฟฟ้าคาบสปอร์เซียที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียนะครับกองทัพยูเครนออกมากล่าวว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังการระเบิดทาลาย เขื่อนในครั้งนี้ด้านสำนักข่าวของรัสเซียรายงานว่าเขื่อนโควาคาคอฟนะครับซึงอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียถูกปืนใหญ่ยิงถลม่มขณะที่เจ้าที่ฝ่ายรัสเซียคนหนึ่งเรียกมันว่าเป็นการก,าก่อการร้ายซึ่งเป็นคําที่รัสเซียมักจะใช้เพื่อสื่อถึงการโจมตียูเครนซึ่งตอนนี้ก็ชักไปกันใหญ่แล้วนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่าแพ้ไม่ได้นะครับ ผู้สมัครชิงประธานาธิบดีก็มีการเตือนสงครามโลกครั้งที่3หากปล่อยให้รัสเซียชนะศึกในยูเครนนิกกี้ฮาลีนะครับอดีตผู้ว่าการรัฐเซาเมโรไรน่านะครับผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรคริพับลิกันชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวบอกกับผู้ฟังสารกลางไอโอวา นะครับว่าปล่อยให้ยูเครนพ่ายแพ้แก่รัสเซียในสมรภูมิรบจะทําให้สงครามโลกครั้งที่3นั้นเกิดการป้อนอาวุธให้กับยูเครนทั้งหมดเป็นมวลเป็นการส่งสารถึงบรรดาคู่อลิของสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันสงครามนะเขาอ้างแบบนั้นในขณะที่นายพันจีนเย้ยกองทัพของอินเดียนะครับแสนยนุภาพยังอ่อนด้อยสู้จีนไม่ได้ไปอีกหลายสิปี เจ้าที่ระดับสูงของจีนเผยกองทัพอินเดียไม่ถือเป็นภัยคุกคามสาหรับแดนมังกรและถือว่ามีแสนนิยุทธภาพทหารของอินเดียยังก้าวตามจีนไม่ทันอีกหลายสิบปีนะครับเขาชื่อพันเอกอาวุโสเจ้าเสี่ยวจัวนะครับหนึ่งในคณะผู้แทนจีนเดินทางไปประชุมเรื่องความมั่นคงที่เชงกรีล่าไดอารอกที่สิงคโปร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าศักยภาพด้านอาวุธยุธโทโธปกรณ์ และความทันสมัยของอินเดียในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะ,ะเผชิญหน้ากับกองทัพของปักกิ่งอย่างไรก็ตามเจ้าย้ำว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนยังมองว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนการเจรจาเป็นวิธีเหมาะสมกว่าที่จะคลี่คลายข้อพิพาทด,ดินแดนระหว่าง2ประเทศนะครับในขณะที่เหตุการณ์งามไส้เกิดขึ้นศูนย์จัดหางานเบลเยียมเสนออาชีพดาราหนังโป๊แก่ศิลปินตกงาน บรรดาศิลปินและนักแสดงที่ตกงานในเมืองหลวงเคเบเยียมได้รับสอบถามจากศูนย์บริการจัดหางานภาครัฐแห่งหนึ่งถามว่าพวกเขาสนใจเป็นดาวเด่นในภาพปปยนตร์สำหรับผู้ใหญ่หรือไม่การเคลื่อนไหวที่โหมกระพือความคุนเพืองจากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนส่ฎรท้องถิ่นตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำถามที่ก่อให้เกิดการตกเถียงบนสื่อแบบสอบถามที่กระจายออกไปจากหน่วยงานที่จัดของสำนักงานกรุงบรัสเซสนะครับโดย อย่างยิ่งคําถามที่ว่าบรรดาศิลปินและนักแสดงที่กําลังหางานทําต้องการแสดงบทบาทในหนังสั้นภาพยนตร์เกี่ยวกับธุรกิจรวมถึงหนังอีโรติกหรือคลิปลามกหรือไม่พร้อมแนะนําให้ศิลปินและนักแสดงเหล่านั้นแสดงความรู้สึกของตนเองเกี่ยวกับงานต่างๆนะครับดังกล่าวด้วยนะฮะเสรักอิโมจิก็เป็นเรื่องแป,แปลกๆที่เกิดขึ้นชาวเน็ตทึ่งฮะหนุ่มจีนก็มีการกลายร้อนนะหลบเข้าไปในตู้แช่ เย็นฉ่ำท่ามกลางอุณหภูมิเฉียด40องศาชาวจีนในบทนกวางตุ้งกลายเป็นกระแสแชร์บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับหลังหาวิธีกลายร้อนแบบซื่อๆด้วยการหลบเข้าไปในตู้แช่เครื่องดื่มท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงเกือบ40องศาเซียส,ส,ส,สเลยทีเดียวนะครับสวแว,ว์ร้อนระอุฮะผู้นำเกาหลีใต้ยันจะยกระดับนะครับพันธมิตรนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการตอบโต้เกาหลีเหนือ ประธานาธิยุนซุกยอนนะครับของเกาหลีใต้ประกาศว่าตนได้ยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาสู่ความเป็นพันธมิตรบนพื้นฐานนิวเคลียร์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในขณะที่ฟริกโกซินจับตัวผู้ช่วยการกองพลน้อยที่42ของทางฝั่งรัสเซีย อ้างสั่งหน่วยรบยิงคอนวอยวากเนอร์นะครับสื่ออเมริกันวิเคราะห์เป็นคนที่มาแทนปูตินในอนาคตสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเยฟเกนีฟริโกซินผู้นำกลุ่มอาวุธวากเนอร์นะครับเปิดหน้าชกรำตรีกรลาโหมของรัสเซียแสดงความไม่ลงรอยล่าสุดโชว์ตัวผู้บัชาการกองพลรบน้อยที่42 ออกคำสั่งทหารรัเสเซียให้ทำการโจมตีคอนไวย์กลุ่มวากเนอร์แก้สิ่งระหว่างเมาเล่าวัดก้าท่ามกลางการจับตาของตะวันตกที่เชื่อว่ากลุ่มวากเนอร์อาจจะเป็นบุคคลที่ก้าวขึ้นเป็นผู้นำแทนปูตินในอนาคตพลจัตวาแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกาแสดงเหตุที่ผู้นำรัเสเซียยังไม่สังเกตฟริกโกซินซึ่งเป็นหลักการแบ่งแยกรัเสเซียของฝั่งตะวันตก สิ่งที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยปรากฏว่าฮุนเซนสับนโยบายของพรรคก้าวไกลเป็นผู้ชนะเลือกตั้งไม่ได้เป็นนายกเสมอไปนายกฐมตตรีของฮุนเซนกัมพูชานะครับได้ประกาศเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงความไม่พอใจนะครับนโยบายรายงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกลที่ได้เป็นสสอ,อันดับหนึ่งในการเลือกตั้งกลางเดือนพฤษภาคม พร้อมระบุชัยชนะในศึกเลือกตั้งไม่ได้หม้เควาว่าจะได้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไประหว่างพบปะกกับคนงานราวประมาณ17,000คนที่อุตสาหกรรมคอมตันในจังหวัดกันดานนะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชากล่าวว่าแผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวพมา่าอาจก่อผลกระทบอย่างหนักหน่วงไม่ใช่แค่กับเศรษฐกิจของ3ประเทศ แต่ยังรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับเขาบอกว่าภายใต้รัฐบาลรักษาการนําโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลายล้านคนได้รับการอนุมัติและสถานะถูกกฎหมายแต่หากพวกเขาถูกกับไล่มันจะส่งผลต่อกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเขากล่าวนะครับนายกมนตรีของกัมพูชาเน้นย้ำว่านโยบายนี้จะไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านของไทย นอกจากนี้คุณเซนยังได้แสดงมุมมองสถานะทางการเมืองในประเทศไทยในปัจจุบันโดยบอกว่าพรรคที่รับการชนะควรมองให้ไกลกว่านั้นนะครับเนื่องจากการชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถเป็นนายกอํารีีจาเป็นต้องปีเสียงขั้นต่ํา376เสียงสําหรับรัฐบาลนะครับไม่ใช่แค่151เสียงเท่านั้น ในเชิงปรากฏการสงครามในยูเครนจนถึงขนาดนี้ใช้วิธีการรุนแรงก็ใช้วิธีการทลายเขื่อนเป็นตําราในสามกกเกี่นที่เคยนํามาใช้มาก่อนในการพังเขื่อนเพื่อเอาชนะสงครามนะครับหลังจากสงครามยืดเยื้อมาราวประมาณ15เดือนปีกว่าๆคราวนี้ใช้วิธีการทําลายเขื่อนเพื่อเอาชนะกองกําลังของแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนั้นก็ออกมาขอโทษนะ เรื่องของการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเคื่อนเพื่อให้น้ํามาท่วมบ้านเรือนประชาชนและเอาชนะกองกําลังของฝ่ายตรงข้ามสถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้เกิดการสูญเสียจํานวนมากนะในยูเครนนะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็พยายามปล่อยข่าวยุแยงว่ากลุ่มวัคเนอร์น่าจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีในอนาคตพยายามที่จะใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองเพื่อแบ่งแยกรัสเซียนะครับให้หัวหน้ากลุ่มวัคเนอร์สู้กับ ทางวาลาดาเมียปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเรื่องนี้รัสเซียก็คงรู้ทันในขณะที่ว่าที่ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไปซึ่งอยู่ระหว่างการหาเสียงก็ยืนยันว่าจะปล่อยให้รัเสเซียชนะสงครามในยูเครนไม่ได้เพราะถ้าชนะขึ้นมานะครับจะเกิดสงครามโลกเกิดขึ้นซึ่งตรงข้ามกับข้อที่จริงสหรัฐอเมริกากำลังเร่งปฏิกิริยาไม่ใช่เฉพาะกับยูเครนไม่ใช่เฉพาะกับทางฝั่งรัเสเซียนะฮะก็มาเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในส่วนของเอเชียแปซิฟิกโดยมีเป้าหมายในการขายอาวุธเป็นสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้หลังจากกระแสข่าวพิธาจะขึ้นเป็นนายกรัมตรีได้รับการเลือกตั้งเป็นพักอันดับหนึ่งนะครับสิ่งที่ตามมานะรประเทศเพื่อนบ้านอย่างน้อย2ประเทศซึ่งเริ่มต้นจากกัมพูชานะปุนเซ็นก็แสดงท่าทีไม่พอใจในขณะที่พมา่านะก็มีการสั่งเตรียมกำลังบริเวณพรมแดนไทยทั้งหมดให้ตรึงกำลังท่านะพิธาเป็นนายกกัมตรี ก็มีโอกาสที่จะทําการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรเกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่ส่งผลทําให้ผู้นําของกัมพูชาแสดงความไม่พอใจกับข้าวแรง450บาทสาเหตุเกิดจากนะครับถ้าข้าวแรง450บาทคนคเขมรใจแห่ออกนอกประเทศฮนะและก็ใจแห่เข้ามาทํางานในประเทศไทย แน่นอนฮนะมันจะส่งผลต่อการบริหารของทางคุณเซนเพราะจะถูกข่าวหาว่าค่าแรงต่ําในขณะที่ค่าแรงไทยสูงซึ่งไม่ใช่จะมีผลกระทบเฉพาะกัมพูชาเท่านั้นพมา่าลาวขาเขมรก็จะแห่เข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับการขึ้นค่าแรง450บาทคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือแรงงานต่างด้าวฮนะเพราะแรงงานปัจจุบันมี8ประเภท เป็นแรงงานฝีมือแรงงานฝีมือโดยส่วนใหญ่ได้ค่าแรงเกิน450บาทแล้วยกเว้นแรงงานต่างด้าวเท่านั้นที่ได้ค่าแรงต่ำสุดไม่เกิน300บาทซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ทั่วโลกวางร่วมกันว่าจะต้องขึ้นค่าแรงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดสิ่งเหล่านี้กำลังทำให้ลาวพมา่าเขมรกำลังเดือดร้อนกับนโยบาย450บาทและผู้นำทั้ง3ชาติ โดยเฉพาะฝั่งพม,ม่าก็เห็นชัดเจนฮะว่าทางพิธานั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อพางพม,มา่าในขณะที่ฮุณนเซ็นก็เหมือนกันฮะถ้าขึ้นค่าแรง450บาทนะฮะกัมพูชาก็จะได้รับผลกระทบทําให้2ประเทศนี้มีปัญหาและท้าพิธาขึ้นมาหนีไม่พ้นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาไทยกับพม,มา่าเกิดขึ้นแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิจิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ูเราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว